ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งคร้อขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานโดย นายสนั่นเตชะนอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแก้งคร้อ